ออกกำลังกายแบบ บอดี้เวท คือ weight เฉยๆ โดยไม่มีอุปกรณ์อะไรมาช่วยเลย สามารถทำให้เราพัฒนากล้ามเนื้อได้ไหมนะครับ โอ้โห นี่ก็เป็นอีกหนึ่งคำถามที่ผมรับมาเยอะมากเลยนะครับ เพราะผมเข้าใจว่าบางคนอาจจะสะดวกที่จะออกกำลังกายอยู่บ้าน และก็ไม่สะดวกที่จะหาอุปกรณ์มาช่วย หรือแม้กระทั่งไม่สะดวกที่จะเข้าฟิตเนสอะไรใดๆนะครับ ซึ่งผมเข้าใจครับ แต่ผมอยากจะบอกแบบนี้ครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยการทำ bodyweight เนี่ยมันก็คือ weight training อย่างหนึ่งนะครับ เพียงแต่มันเป็นการทำ weight แบบไม่มีอุปกรณ์เท่านั้น ถ้าหากินหลักๆเลยนะครับ เช่นวิดพื้น sit up squat ดึงข้ออย่างเงี้ยครับ ซึ่งเป็นการใช้แรงต้านจากน้ำหนักตัวเราล้วนๆเลยอย่างเงี้ยครับ ซึ่งจริงๆแล้วถามว่ามันทำให้กล้ามเนื้อเราพัฒนาได้ไหม พัฒนาได้ครับ แต่สิ่งที่เราจำเป็นต้องรู้นะครับ คือมันพัฒนาได้ไปถึงจุดจุดหนึ่งเท่านั้นเองนะครับ แล้วมันก็จะตันแล้ว เพราะ key หลักสำคัญผมเพิ่งบอกไปเมื่อกี้ว่ามันใช้แรงต้านแค่จากน้ำหนักตัวเราเท่านั้น ถ้าเกิดว่าเราไปถึงจุดจุดนี้แล้วอ่ะก็คือจุดที่ร่างกายเรากล้ามเนื้อเราสามารถรับแรงต้านน้ำหนักตัวเราได้ดีแล้ว คือมันก็จะไม่พัฒนาไปมากกว่านี้แล้วนะ โอเคไหมครับ เพราะถ้าเกิดว่าเราอยากจะพัฒนาไปให้มากกว่านี้ นั่นแปลว่าเราต้องออกให้มันหนักกว่านี้นั่นเองครับ เราจะจึงจำเป็นที่จะต้องหาอุปกรณ์บางอย่างเข้ามาช่วยบ้าง นี่แหละครับถึงเป็นเหตุผล ถ้าเกิดว่าใครก็ตามที่เฮ้ยเราไม่ได้อยากจะมีหุ่นล่ำ fit firm เวอร์วังอะไรขนาดนั้น คุณจะทำ bodyweight เฉยๆก็ได้นะครับ ไม่ติดโอเคไหมครับ แต่ถ้าเกิดว่าคุณอยากจะพัฒนากล้ามเนื้อให้แบบไซส์ใหญ่ขึ้นแข็งแกร่งขึ้น หรือแบบอาจจะปรับให้ดูเข้าเข้าทรงมากขึ้น ถึงขั้นเอาแบบความชัดเจนเอาร่อง สิบเอ็ด เอาซิกแพคหรืออะไรอย่างเงี้ย ผมพูดตรงๆเลยครับ บางทีมันควรจะทำ weight training แบบมีอุปกรณ์มาช่วยจะเห็นผลลัพธ์ที่ดีและง่ายกว่ามากครับ เพราะด้วยความที่กล้ามเนื้อเราเนี่ยเป็นอะไรที่พิเศษมากๆ คือเขาพัฒนาได้ตลอดเวลา พอเรายกไป ห้า กิโลเราทำไปสัก หนึ่ง เดือน นั่นแปลว่าเฮ้ยเราจะรู้สึกว่ามันเบาแล้วนะ ห้า กิโลเนี่ย เราก็สามารถที่จะ up level ขึ้นได้แล้ว อาจจะ up เป็น สิบ กิโลอะอะไรอย่างเงี้ยครับในการยก พอ สิบ กิโลเริ่มอยู่ตัวเราก็ up เป็น สิบห้า กิโล ยี่สิบ กิโลอะไรก็ว่ากันไป เพราะการที่เราทำแบบนี้มันจะทำให้กล้ามเนื้อเราแข็งแกร่งมากขึ้น เติบโตขึ้น พัฒนาขึ้น และมีประสิทธิภาพในการเผาผลาญยิ่งดียิ่งขึ้นไปอีกนะครับ และถ้าเกิดว่าเราพัฒนายิ่งยิ่งเรื่อยๆแบบนี้ครับ มันก็จะยิ่งเห็นผลลัพธ์ดีมากขึ้น แต่ถ้าเกิดว่าเราทำ bodyweight ผลลัพธ์มันก็จะไปถึงจุดๆหนึ่งแล้วมันก็จะจอด <laughs> เพราะฉะนั้นแล้วผมก็เลยคิดว่าถ้าเราอยากได้ผลลัพธ์ที่ดียิ่งขึ้นไปนะ หาตัวช่วยดีๆมาดีกว่าครับ ซึ่งจริงๆเดี๋ยวนี้อ่าฟิตเนสผมมองว่าราคาถูกก็มีเยอะแยะนะครับ หรือแม้กระทั่งอุปกรณ์ช่วยแบบดัมเบลที่มีการปรับลดเพิ่มน้ำหนักได้ด้วยเนี่ยอ่าราคาพิเศษพิเศษถูกๆหลักร้อยก็มีเยอะแยะครับ ลองหาตามในแอป TikTok ก็ได้ครับ มีคนเอามาขายเยอะแยะเลย หรือในอ่าแอปต่างๆ นานาก็ได้ครับ Lazada Shopee อะไรอย่างเงี้ยได้หมดเลยก็ลองไปหาดูได้เลยนะครับ เพื่อผลลัพธ์ที่ดีขึ้นของเราทุกๆคนในการปั้นหุ่น ถ้ายังไงลองฟังคลิปนี้แล้วลองเอาไปปรับใช้กันดูได้เลยนะครับ